ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็มาคุยกัน ถึงเขตของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ความจริงการบันทึกวันนี้เป็นการบันทึกวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่ว่ารายการที่พูดเป็นรายการของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ขอโทษ เป็นรายการของวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพราะภาพนิมิตที่เห็น เห็นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ก็ปรากฏขอทบทวนนิดหนึ่งว่ามีนางฟ้ากลุ่มหนึ่ง ที่นิมิตอาตมานิมิตไป ว่าไปสำนักของท่านปัญญสิกขาเทพบุตร ไปตามคำตามคำแนะนำของท่านนายบัญชีใหญ่เมืองนรก ซึ่งได้บอกว่าพระที่สวัย ที่ตายมาแล้วไม่มีในบัญชีนรก ถ้าต้องการอยากจะทราบจริงๆว่าอยู่ที่ไหน ให้ไปถามปัญญสิกขาเทพบุตร ซึ่งเป็นเลขานุการและนายบัญชีของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตามนิมิตนั้นพอพูดจบ ภาพก็ลอยปุ๊บเดียวมันก็ถึง ในเมื่อถึงแล้วก็ถามท่านในปัญญสิกขาเทพบุตรว่าเวลานี้คนชื่อสวัยที่เป็นพระ ตายมาเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีในบัญชีสวรรค์ไหม ท่านก็ชี้ให้ดูเทพบุตรองค์หนึ่ง ว่าคนชื่อสวัยคือเทพบุตรองค์นี้ ตามนิมิตเป็นอย่างนี้ในบรรดาท่านพุทธบริษัท คำว่านิมิตเป็นภาพที่ปรากฏ กันในขณะที่จิตเป็นสมาธิ เป็นภาพที่ไม่สามารถจะบังคับได้ ในเมื่อบังคับไม่ได้ ก็ต้องปล่อยไปตามสภาพนิมิตจะเป็นยังไงก็ว่าตามนิมิต จะผิดหรือจะถูกก็เป็นเรื่องของนิมิต ต่อมาก็มาพบนางฟ้าชุดหนึ่งแปดคนด้วยกัน เธอมีรูปร่างหน้าตาสะสวย แต่ได้ว่านางฟ้าแปดคนนี้มีลักษณะแปลกจุดหนึ่ง นั่นคือเบื้องหลังออกไป มีภาพนางยักษินีตัวใหญ่มาก ลอยอยู่เบื้องหลัง จึงได้ถามท่านปัญจสิกขาธิปบุตรว่า บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตามที่เคยมาแล้วไม่ปรากฏภาพอย่างนี้ อยากจะถามว่าภาพประเภทนี้ มีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นประจำหรือ ท่านปัญจสิกขาธิปบุตรก็บอกว่าไม่มีเป็นประจำและไม่เคยมีมาก่อน ภาพอย่างนี้ที่ปรากฏก็ปรากฏเฉพาะเมื่อท่านขึ้นมา แล้วก็หญิงพวกนี้มานั่ง ภาพเกิดข้างหลังนี่แสดงว่าหญิงแปดคนนี้ เวลานี้เป็นนางฟ้า คือเป็นนางฟ้าของชั้นดาวดึงส์บ้าง เป็นนางฟ้าของชั้นยามาบ้าง แต่ว่าทุกคนมีบาปอยู่เบื้องหลัง นั่นก็หมายความว่าในระยะต้นทำบุญบ้างทำบาปบ้าง บาปก็มีกำลังดีพอสมควร แต่ถ้าว่าเวลาใกล้จะตายทำบุญ จิตยอมรับนับถือสิ่งที่เป็นกุศลในขณะจะตาย บุญก็พามาสวรรค์ก่อน ฉะนั้นภาพที่ปรากฏขึ้นนี้จึงแสดงออกว่า เขาบอกว่าหญิงทั้งแปดคนนี้ ยังมีบาปคอยอยู่เบื้องหลัง ถ้าจุติจากนางฟ้าเมื่อไรไม่บำเพ็ญกุศลต่อ บาปก็จะดึงลงอบายภูมิทันที นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดไว้ด้วย รวบรวมกำลังใจไว้เพื่อความดี วันนี้ก็จะขอคุยรายการของวันที่สิบแปดธันวาคมต่อไปยังเหลืออยู่ ในขณะที่คุยกับนางนางฟ้าปูทะเลเสร็จ ก็มีนางฟ้าคนที่สองเลื่อนเข้ามา นางฟ้าปูทะเลถอยออกไปเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้ม คนนี้มองหน้าแล้วก็ยิ้มเหมือนกัน ถามเธอว่าเธอเคยรู้จักฉันหรือ เธอก็ตอบง่ายๆว่าตัวต่อตัวไม่เคยรู้จักกัน นั่นก็หมายความว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่ไม่เคยรู้จักกัน แต่ถ้าว่าเคยเห็นภาพถ่าย ตามหนังสือพิมพ์บ้าง เคยดูโทรทัศน์พบที่เทศโทรทัศน์บ้างจำได้ แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงอยู่เสมอคนก็พูดให้ฟัง แต่เวลาที่จะไปหาจะไปคุยด้วยไม่มีเพราะมีธุระมาก ถามเธอว่าเวลานี้เธอเป็นนางฟ้าของสวรรค์ชั้นไหน เธอก็ตอบว่าเป็นนางฟ้าของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ถามเธอว่าวิมานของเธอสวยไหม เธอก็ตอบว่าวิมานสวย สวยกว่าบ้านที่เป็นบ้านที่เมืองมนุษย์มาก ถามว่าบ้านที่เมืองมนุษย์ของเธอเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึก เธอก็ตอบว่าตอนแรกๆเดิมทีเดียวเป็นบ้านไม้ ภายหลังเป็นบ้านตึกตึกสร้างเองไม่ได้เช่าเขา แต่ว่าเป็นตึกย่อมย่อมสามห้องนอน พออยู่ระหว่างพ่อแม่และลูก เมื่อถามว่าเธอมีอาชีพอะไร เธอก็ตอบว่าเดิมทีเดียว เป็นคนทำปลา ขนปลาจากเรือตังเก ลืมบอกบรรดาท่านพุทธบริษัทไปว่าเรื่องนี้ให้ชื่อว่านางฟ้าปลาทู จำไม่ดีนะคนที่แล้วเป็นนางฟ้าปูทะเล คนนี้เป็นนางฟ้าปลาทู เธอก็บอกว่าตามปกติเธอเป็นลูกจ้างเขา ขนปลาจากเรือตังเก แล้วก็แยกส่วนของปลา ปลาที่เธอสนใจมากที่สุดก็คือปลาทู เพราะเรือตังเกจะได้ปลาทูมามาก ถ้าวันไหนได้ปลาทูมามาก เจ้าของทำการค้าเขาก็แบ่งให้มาก วันไหนได้น้อยเขาก็แบ่งให้น้อยแต่ค่าจ้างแรงวันในงานนั้นมีอยู่ สำหรับปลานี่ก็แจกแก่คนงานเพื่อไปกินที่บ้านตามสมควร เธอก็บอกว่าชีวิตของเธอนอกจากค่าแรงงาน ก็ได้อาศัยปลาทูและปลาทะเลบางส่วน ช่วยให้ทรงชีวิตได้ นอกจากจะรับจ้างเขาแล้วไม่ได้ปลามา ต่อมาก็มาดำริว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายมีเงินน้อย แต่ละวันนายจ้างก็เลี้ยง แต่ว่าอาหารบางส่วนอาจจะไม่เป็นที่พอใจของลูกจ้าง พอกินซ้ำๆซากๆก็มีการซื้อพิเศษกินกันในตอนบ่าย นอกเวลาที่เขาเลี้ยง เธอก็พยายามทำข้าวแกง และอาหารบางส่วนสิ่งใดที่คนงานชอบก็ทำสิ่งนั้น ทำแล้วให้ลูกสาวหาบไปขาย เธอทำงานรับจ้างลูกสาวอยู่บ้าน หาบเอาไปขาย กระรวมความว่าการขายขายอาหารหาบนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมาก เป็นปัจจัยให้ก่อฐานะได้ดี วิธีขายของเธอก็หนึ่ง ตักข้าวให้มาก สองแกงหรือกับ ให้สมควรแก่ข้าว และก็รายการที่สามหนึ่งจานราคาถูกกว่าที่อื่นหนึ่งบาท ข้าวของเธอก็ร้อนเสมอ หุงข้าวใส่หม้อไปแต่ว่าทำซึ้งไว้นึ่ง นึ่งข้าวให้ร้อน แกงก็ทำเตานึ่งนึ่งให้ร้อน ทำอย่างนี้เป็นทุกที่ที่ถูกใจของคนกินมาก ต่อมาเมื่อฝีมือเป็นที่ชอบใจของคนในโรงงาน ก็ขยายงานออกไปตอนเช้าตรู่ ก็จ้างคนสองสามคน มาช่วยหาบและช่วยตัก เอาไปขายที่ท่าเรือเขาเรือเขามาจอด เรือเมมาจอดคนขึ้นลงมาก ตอนเช้าตรู่คนหิว เธอไปขายที่นั่นก็ทำแบบนั้นขายราคาถูกหนึ่งบาท และข้าวก็มากแกงก็มากคนก็ชอบใจ เป็นนั้นว่าเป็นเหตุให้เธอได้สตังค์มากกำไรน้อยก็จริงแต่คน คนจองมากถ้าเธอยังไม่ไปส่วนใหญ่เขาจะไม่ซื้อคนอื่นกิน จึงกว่าว่าถ้าวันไหนสายแล้วเธอไม่ไปจริงๆเขาจึงจะซื้อคนอื่นกิน การค้าแบบนี้เป็นเหตุให้เธอเกิดความร่ำรวย เนี่ยก็ถามเธอว่าการขายแบบนั้นมันได้กำไรหรือ ไม่ขาดทุนหรือเธอก็บอกว่า กำไรจริงๆเกือบห้าสิบ เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นได้ว่าการขายข้าวแกง กำไรมาก แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้เสียค่าเช่าที่ไม่ได้เสียค่าเช่าห้องเป็นบ้านของตนเอง ก็มีกำไรตอนนี้ด้วย คนงานส่วนใหญ่ก็เป็นลูกจ้างคนงานเขามาเพิ่มสามคน ตอนเช้าขายที่ท่าเรือ ตอนบ่ายๆและตอนหลังจากเที่ยงจากเที่ยงไปแล้วก็ขายตามโรงงาน แยกกันขายเป็นเหตุให้ได้สตังค์มาก เมื่อถามเธอว่าเธอมาในกลุ่ม ของภาพนางยักษินีติดตามมา เธอมีบาปอะไรหรือ เธอก็ตอบว่าถ้าถามถึงบาปจริงๆแล้วก็มีหลายอย่าง อย่างการฆ่าสัตว์ก็เคยฆ่า ปลาก็เคยฆ่า มดก็เคยฆ่า ยุงก็เคยฆ่าฆ่าหลายอย่าง แล้วฆ่าไม่หนักนัก แต่ถึงงั้นก็บาป สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดติดตามมาก็คือว่า จิตใจพอใจในปลา พอใจในปลาที่เจ้านายเขาได้มาจากเรือตังเก วันไหนถ้าเรือตังเกนำปลามามากวันนั้นก็ดีใจ วันไหนได้ปลามาน้อยก็ดีใจน้อยหน่อยก็ใจเสียไปนิดหนึ่ง ที่ดีใจมากเสียใจก็เพราะว่า ถ้าวันไหนเขาได้ปลามากได้แบ่งมาก วันไหนได้ปลาน้อยเขาเขาแจกให้น้อย การที่เขาแจกปลาให้ไม่ต้องมีการลงทุนในการซื้อปลา ก็ถามเธอว่าการดีใจกับการไม่ดีใจในเมื่อเขาได้ปลามากปลาน้อยก็ไม่น่าจะเป็นบาป เธอก็ตอบว่ามันต้องบาป เพราะยินดีในการหามาได้ของเขา นั่นคือหาล่าชีวิตของปลามา ก็ถามว่ายินดีเฉยๆมันจะบาปได้ยังไง เธอก็แสนฉลาด พอถามเธอแล้วเธอก็ยิ้ม เธอก็ตอบว่าพระคุณเจ้าคงจะลืมไป ว่าคนใดที่เขาทำบุญ คนที่ไม่มีทรัพย์จะทำบุญโมทนา ย่อมได้อานิสงส์พิเศษ คือพลอยได้บุญกับเขาด้วย ถ้าเจ้าของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้เจ้าของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้ ถ้าเจ้าของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ ตัวอย่างท่านข้าบดีเจ้านายของพระอนุรุทธ คือในที่สุด ลูกจ้าง ซึ่งถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนา ในชาติสุดท้ายพระอนุรุทธได้เป็นพระอรหันต์ เจ้านายที่เกิดมาเป็นลูกของเพื่อนก็เป็นพระอรหันต์ด้วย อย่างนี้เพราะอาศัยปัตตานุโมทนาใหม่ ก็สำหรับฉันนี่โมทนากับเจ้านายเขาทุกวัน ยินดีทุกวันยินร้ายทุกวันยินร้ายก็ไม่ร้ายมาก ยินร้ายแต่เพียงว่าได้น้อยไปหน่อย วันนี้ได้ปลาไม่ถึงถัง วันนี้ได้ปลาหนึ่งถังที่ก็แบ่งให้ ท่านได้มากๆจริงๆเขาให้ถึงถัง ความจริงเงินเดือนก็ได้อาหารเขาก็เลี้ยง แถมก็ได้ปลาเป็นพิเศษก็ดีใจ ไอ้ตัวดีใจในการทำบาปของเขาก็เลยพลอยมีบาปด้วยมันดีใจทุกวัน รวมความว่าโมทนากับเขาทุกวัน บาปมันก็สั่งสมตัวเองแล้วบาปอย่างอื่นก็มี ฉะนั้นบาปจึงติดตามมา ก็ถามเธอว่านอกเมื่อบาปมีอย่างนี้แล้วอยากจะทราบว่าในสมัยที่มีชีวิตเป็นคนอยู่ เธอทำบุญอะไรไว้ เธอก็ตอบว่าเรื่องบุญนี่เป็นเวลาทำยาก ก็มีโอกาสบ้างบางทีพระมาบิณฑบาตในตลาด บางครั้งก็ได้ใส่บาตรบางครั้งก็ไม่ได้ใส่บาตร การใส่บาตรก็ใส่บาตรเป็นธรรมเนียมมากกว่าเห็นเพื่อนเขาใส่ก็ใส่ ที่จะมีความเลื่อมใสจริงๆก็ยาก เรียกว่าใส่ตามประเพณีตามเพื่อนเขา เมื่อเพื่อนเขาใส่เราไม่ใส่บาตรเพื่อนเขาก็ว่า ก็ใส่มาอย่างนั้นแต่ไม่ได้ใส่ทุกวัน ถามเธอว่ามีเวลาฟังเทศไหมเธอก็ตอบว่าไม่มีเวลาฟังเทศ เวลาไม่ว่าง ขอดูภาพเดิม ภาพที่เป็นมนุษย์คุยกันในฐานะที่เป็นนางฟ้าเธอมันสวยมากไป ดูภาพเดิมของเธอก็เป็นหญิงที่มีอายุมาก ตายเวลาอายุประมาณจะหกสิบปีเศษๆนิดหน่อย ตาผิวขาวร่างใหญ่ลักษณะแบน ดูลีลาแล้วก็เป็นลูกจีน ลูกจีนชัดๆถามเธอว่าเธอเป็นตึงหนังเกี้ยหรือคุณนั่งนั่นตึงหนังเกี้ย เขาเขาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ ถามว่าเธอเป็นลูกครึ่งพ่อแม่เป็นไทย พ่อเป็นเจ๊กแม่เป็นไทยและพ่อเป็นเจ๊กแม่เป็นเจ๊ก เธอก็ตอบว่าทั้งสองเจ๊ก คือพ่อเป็นเจ๊กแล้วก็แม่เป็นจีน นี่ก็หมายความว่าพ่อเป็นเจ๊กคือผู้ชายเขาเรียกว่าเจ๊ก ถ้าผู้หญิงเขาเรียกว่าจีน เธอก็พูดมีตลกตลกรู้สึกว่านางฟ้าคนนี้ใจดีพูดได้ยิ้มตลอดเวลา นี่ดูถึงภาพเดิมของเธอนะ ก็ถามว่าการที่เธอมาเกิดเป็นนางฟ้าเพราะอาศัยบุญอะไรสำคัญมาก ที่จะเป็นเทวดานางฟ้าและเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้มันยาก เธอก็ตอบว่าบุญสำคัญมีอยู่สองอย่าง นั่นคือถวายสังฆทานเป็นปกติ แต่คำว่าปกติไม่ได้ทำทุกวัน และประการที่สองมีพระองค์หนึ่งท่านแนะนำให้นึกถึงท่าน ก็เลยสงสัย ว่าท่านแนะนำให้นึกถึงท่านในลักษณะไหน ถามต่อไปว่าขณะที่ไปหาพระเนี่ย ในระยะที่พระให้นึกถึงท่านเป็นระยะความเป็นสาวหรือเป็นวัยกลางคนหรือค่อนข้างแก่ แต่ก็ตอบว่าในขณะที่ไปหาพระนี่อายุค่อนข้างแก่ ตอนนี้ขายไม่ออกแล้ว ไม่มีใครต้องการ ถ้าจะขายแถมเงินให้เขาด้วยก็ไม่มีใครเขาเอาเพราะแก่ เธอถามว่าพระให้ให้นึกถึงท่านทำไมล่ะ ในเมื่อเธอไม่ใช่คนสาว และพระท่านคงไม่อยากจะแต่งงานด้วยเธอก็ยิ้ม เธอถามว่าพระแต่งงานได้หรือ ก็ตอบว่าตามปกติของพระไปในงานแต่งงานได้ คนเขาแต่งงานกันเขาก็เชิญพระไปในงานแต่งงานแต่ว่าพระไม่ได้เป็นเจ้าบ่าว เธอก็ตอบว่าการที่ท่านนึกถึงมันเป็นอย่างนี้จะเล่าประวัติให้ฟัง ท่านบอกว่าต่อมาระยะที่เป็นคนแก่ ก็ลาออกจากงานจัดปลา จัดให้ลูกไปทำแทน ตัวเธอก็มาจัดการควบคุมขายข้าวแกงหาบ ไม่ยอมตั้งร้าน เพราะตั้งร้านมันต้องเสียภาษีมันต้องยุ่งยากมาก ต้องรอคนมาซื้อ ตอนนี้เธอก็จัดการเป็นเศรษฐที่ไหนบ้างที่เราจะขายเป็นประจำเวลาตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็น ที่นั่นก็หาที่ตั้งเตา ตั้งเตาสำหรับอุ่นเป็นซึ้งสองซึ้งอุ่นข้าว เวลาอุ่นก็อุ่นสองทางให้มันร้อน ตักซึ้งนี้เกือบจะหมดก็ข้าวใส่แล้วว่าตักซึ้งนี้ขายข้าวร้อนเสมอแกงก็ร้อนเสมอ แล้วตั้งหม้อ หม้อน้ำลูกใหญ่ๆไว้สอง สองเตา ให้น้ำเดือด จานที่จะใส่ข้าวก่อนที่จะใส่อาหารให้แก่ คนรับประทานต้มเสียก่อนจนในน้ำเดือด หยิบออกมาจากน้ำเดือดแล้วก็สั่งอาหารใส่อาหารให้เขาเขาก็ไว้วางใจ ถามว่าตอนหลังนี่ลดราคาหนึ่งบาทหรือเปล่า แกบอกการลดราคาหนึ่งบาททำได้ระยะแรก แค่ตอนกลางๆตอนหลังนี่เกิดอารมณ์ริษยาจากคนอื่น เขาหาว่าหักหน้าเขาเกือบจะมีเรื่องหลายครั้ง เลยไม่ลดหนึ่งบาทขายราคาเท่าเขา แต่ว่าข้าวมากกว่าเขาอีกประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกงก็ท่วมข้าวเรียกว่าโชคต้องทดลองก่อน ข้าวขนาดนี้ใช่แกงขนาดนี้พอไหมจานลงไป เห็นพอดีลองกินดูก่อนถ้าเท่านี้พอก็จัดสูตรนั้นระดับนั้น การทำแบบนี้เป็นเหตุให้เธอฐานะดีขึ้นมีคนประจำมาก และระยะนั้นก็ในขณะที่มีเรื่องวุ่นวายมากๆมีคนเขากลั่นแกล้ง เขาหาหักหน้าเขา ก็พยายามหาหมอดู หมอดูมีที่ไหนไปที่นั่น ถ้าหมอดูเป็นพระ โดยมากนิยมหมอดูที่เป็นพระเพราะราคาไม่แพง จะให้เท่าไรท่านก็ว่าไม่ว่า จะไม่ถวายเลยท่านไม่ว่า ก็เลยนิยมไปหาหมอดูทุกอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งไปหาหมอดูครั้งหนึ่ง การไปหาหมอดูครั้งหนึ่งก็มีปิ่นโตไปเถาหนึ่ง ก็มีข้าวไปหม้อย่อมย่อม หม้อหนึ่งหม้อ เอาแกงกับขนมใส่ปิ่นโต แล้วก็มีหม้อเขียวใส่ข้าวไป ไปถวายพระเวลาเพลพระท่านฉันหลายองค์ เวลานั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นสังฆทาน แต่จริงๆแล้วเวลาตายได้อานิสงส์เขาบอกว่านี่เป็นอานิสงส์สังฆทาน ก็ถามเธอว่าอานิสงส์ใหญ่จริงๆที่เธอได้คืออานิสงส์สังฆทานอย่างเดียวหรือ เห็นว่าภาพภาพที่เป็นนางฟ้าเธอผ่องใสมากเธอก็บอกว่าไม่ใช่ มีภาพกรรมฐานด้วยคือทำสมาธินึกถึงพระ ก็เลยถามว่าเธอปฏิบัติตามคณาจารย์ไหน เธอก็บอกว่าไม่มีคณาจารย์ เป็นแต่เพียงว่ามีพระองค์หนึ่งท่านดูแม่นมาก ท่านดูทางใน เขาว่าดูทางในใช้สมาธิดูเวลาถามท่านได้ก็หลับตานิดหนึ่งแล้วท่านก็ตอบ ท่านตอบมาทีไรถูกทุกที ต่อมาท่านก็สั่งว่าโยม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความสะดวกโยมมาหาอาตมาทุกอาทิตย์ แล้วก็เอาของมาถวายพระทุกอาทิตย์อาตมาก็ขอโมทนาด้วยดีมาก แต่ว่า ถ้ามีอะไรขัดข้องเอางี้ก็แล้วกันเพื่อเป็นการช่วยเหลือได้ง่าย อาตมาใช้วิธีดูทางใจ โยมก็รับทางใจ ต่อนนี้ไปถ้าเวลาโยมบูชาพระ ให้นึกถึงภาพอาตมาสักคราวละสองนาทีก็พอ แค่เพียงเท่านี้การดูการพยากรณ์กับการช่วยเหลือจะเป็นได้โดยง่ายเพราะใจตรงกัน เธอก็หวังด้วยการแค่ให้พยากรณ์ให้แม่นนึกถึงพระองค์นั้นเป็นปกติ ท่านสั่งไว้หลังจากบูชาพระแล้วนึกถึงท่านสองนาทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น มันนึกทั้งวันทั้งว่างอยู่ก็นึกถึงหน้าพระองค์นี้ลักษณะพระองค์นี้ แต่ว่าไม่ใช่นึกในด้านกามารมณ์ นึกนิยมในความแม่นในการดูของท่านและใจก็ดีหัวเราะต่อกระซิกเสมอไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เธอบอกว่าอาศัยกำลังใจที่นึกถึงพระ นึกถึงแบบเบาๆไม่ได้นั่งขัดสมาธิเขากับเขาแต่มันนึกถึงได้ทั้งวัน ทุกวันก็มีเรื่องอะไรปั๊บก็บันทึกเราจะไปถามพระอย่างนี้ จิตก็นึกถึงพระ เรามีเรื่องอะไรขึ้นมานึกก็เราจะไปถามพระท่านเป็นที่ฝึกษาได้ดีเรื่องการค้าการขายการติดต่อการงานติดต่อกับคน ท่านบอกได้ถูกต้องหมด ตอนนี้เราจิตเป็นสมาธิในสังขานุสติกรรมฐานแบบไม่รู้ตัว เธอก็บอกว่าจะถือว่าเป็นฌานหนักก็ไม่ได้ กำลังใจเป็นแค่อุปจารสมาธิ ตายจากความเป็นคนก็เป็นนางฟ้าในบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานแก้วสามรายการเป็นที่อาศัย เป็นนางฟ้ามีนางฟ้าห้าพันคนเป็นบริวาร วิมานสวยมากสว่างมาก ก็ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานของเธอดูได้ไหมเธอก็ตอบว่าได้ เธอก็ ให้ให้วิมานลอยเข้ามาใกล้ๆพอวิมานลอยเข้าลอยเข้ามาใกล้ๆก็เห็นว่า ไอ้หม้อเขียวที่ใส่ข้าวจะเป็นโตของเธอ มันแขวนรอบวิมานหมด แต่หม้อเขียวไม่ใช่เขียวเป็นหม้อทองคำประดับเพชรแพรวๆเป็นระยับ ปิ่นโตก็เป็นโตปิ่นโตทองคำประดับเพชรเพราะถวายสังฆทานอาทิตย์ละครั้งนี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ก็ถามเธอว่าเธอถวายสังฆทานกี่ครั้งทำไมมากขนาดนี้ เธอตอบว่าปริมาณของของที่แขวนนี่มากกว่าเวลาถวายสังฆทาน จึงได้ถามเธอว่าในเมื่อเธอถวายไม่มากเท่านี้ทำไมของแขวนมากอย่างนี้ก็เป็นการหลอกลวงนะสิ เธอก็ตอบว่าไม่ใช่ ให้ดูเรื่องราวของราชเทวธิดา ราชเทวธิดานั้นเธอถวายข้าวข้าวพระพระมหากัสสป เพียงขันเดียว และครั้งเดียวเขาตอก แล้วก็ตายทันทีใจตายจากความเป็นคนไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร และรอบๆวิมานของเธอมีขันทองคำเต็มไปด้วยข้าวตอกทองคำรอบวิมาน ก็นั้นรัชเทวธิดาเธอถวายครั้งเดียวในชีวิต ก็ฉันตอนแก่อายุประมาณห้าสิบปี อย่างนี้ทำสังฆทานทุกอาทิตย์ เดือนหนึ่งก็สี่อาทิตย์บ้างห้าอาทิตย์บ้าง ก็รวมความว่าถ้าอย่างน้อยฉันก็ถวายสังฆทานเดือนละสี่ครั้ง แต่ความจริงไม่รู้เรื่องเลยว่าสังฆทาน คิดแต่เพียงว่าพระท่านเป็นหมอดู เราไปให้ท่านดูค่าจ้างก็ไม่มีท่านก็ไม่เรียกไม่ร้องอะไรทั้งหมดแม้แต่กาแฟหนึ่งถ้วยท่านก็ไม่เรียก พระองค์นี้ไม่เคยรบกวนเลย เห็นหน้าไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคิดว่าท่านดีก็เลยตั้งใจถวายอาหารกับท่าน และท่านก็ไม่ได้ฉันองค์เดียวท่านฉันรวมกันห้าองค์บ้างเจ็ดองค์บ้าง บางทีก็ถึงสิบองค์พระที่มาให้ดู ก็การถวายอย่างนี้เป็นสังฆทานไปในตัว จึงได้มีอานิสงส์อย่างนี้อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาที่ตั้งไว้ไม่ถึงนาทีนักก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี สวัสดี